สวัสดียามเช้าครับ มาตีกระสูบครับวันนี้ มาครับนี่ครับสองโปรจากพือมีฮาวครับ นาเต้นกับโฟ <laughs> พี่ชายกับน้องชายนะครับเนี่ย <laughs> เกือบโดนแล้วครับ ไปตามกันครับวันนี้ จะได้กี่แต้ม นี่ดินี่ดินี่ดิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อย่าหลุดอย่าหลุด ขวัญใจปลาเล็กมาแล้วครับผม อย่าเล็กปลาเล็กครับเต็มปากครับผม ใส่ไปป้ายมานะเพื่อนฮะนะ ครับ ปลาเฉลยครับใส่นี้ต้อง ปล่อย ขัดขัดใจกันปะ ใส่เลยปล่อยครับปล่อยลงนี่แหละมันถึงปลาเฉลย ปล่อยลงน้อยหน่อยเขานี่แหละ ไป <laughs> เออสับตัวแรกน่าได้เลยวะ <laughs> น้องโฟกโดนอีกแล้วครับ <laughs> แล้วตัวแล้ว จุดนี้จะเป็นจุดที่สองครับ หน้า สันเขื่อนครับ ไปตามกันครับผม อุ้ยน้าต้นโดนแล้วอุ้ยใส่สวยใส่สวย โอ้ โอ้ยโจปลา เอ้ย โอ้ยพูดยังไม่ขาดคำนะครับโอ้ตัวมันใหญ่ โอ้ หน้าหน้าฝ่ายครับ น้าเต้นบอกคัดไซส์ครับวันนี้ อุ้ยต้องรุ่นนี้แม่ โอ้เต็มปากครับอีหลี เลือดเลือดอาบเลยโอ้ตัวใหญ่แห้งว่ะ
โอ้ยมีใส่นี่กับมันเลยครับ
ครับผมอยากโดนอยากโดนไซส์นี้ครับ <laughs> นี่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 ครับโหลครับโอ้ย อุ้ย อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้ยแล้ว โอ้โหงามครับโอ้ย โอ้ย เอ้ยใส่ตัวครับผม มาอีกแล้วครับ ตามมาเติมมาติดๆครับผม
ไปไปเงี้ยเนาะ
คาบุกิเรือครับสองขอ โดนมาครับนะเติ้ล กำลังจมเลยที นี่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 ต้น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 นี่นี่นี่ เอาละครับใส่เริ่มไล่กันแล้วบัดนี้ โอ้ เต็มปากครับ โอ้โฟกโดนแล้วครับ แต้มที่สาม บ่น้อยดอกพอดี เก็บเก็บเก็บ โดนอีกหนึ่งครับปิดกล้องเดินมาครับ มาหานาเติ้ลครับโดนเลย นี่ครับสภาพไม้ของเราทะเลน้ำจืดครับวันนี้ นาต้นกดไปห้าแล้วครับ ผมสาม น้องโฟกำลังตามมาครับ ลุยกันต่อครับผม เพราะว่าแต้มยังว่าคะแนนสำคัญนั่นสิบเอ็ดคน โอ้ยว่าแน่นี่ก็มีเนาะโรงเรียนเอ้ยวะ
มันตามเป็นต้น ที่สอบเขา
มัน
ได้ ผู้ใดสำรองที่ไหนนะที่สอง ขันโรงเรียนไงปานนั้นก็โอ้ยที่หวังอยู่แล้วเลย
เฮ้ยนี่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 เอามากัดอยู่จ่อยๆ ครับผมโอ้ยเปิดกล้องกัดเลยครับดูตัวปลากับตัวเหยื่อ กำลังคุยกันเพลินๆครับลมแรง
เริ่มในร่มเลย
ๆเป็นท่า
คนยืนก็ยังเซ่เลย
ครับ รุ่นนี้ปล่อยนั่นนะจ๊ะ รุ่นนี้ก็ปล่อยเลยนะครับ ไปโอ้มันหลีนี่หลีเหลือหิน ตามมาต่อครับ อุ้ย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 ไปแล้วนี่อุ้ย อุ้ย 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 ใส่สวยครับโอ้กระสูบโอ้เหยื่อตกใส่เลยแต่ผมตกใจเลยงานนี้ โอ้ โอ้ใส่สวยครับ
ตามแดนเลยวะครับ
โอ้ ครับ เหยื่อตกก็เลยที่เก็บสายกันอาสายแล่นออกก่อนก่อซ้ำโอ้ใส่สวยครับผม เปิดกล่องตรงนี้นี่ไง
มาครับมา
โอ้ ตัวนี้เก็บนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกัดตรงหน้าเลยครับ โอ้ใส่ปลา โอ้ย นี่ครับ คาบุกิรัวครับผม ไซส์นี้ก็ปล่อยนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์ครับไซส์นี้ เล็กไปครับโอ้ยเขาคักเขาเนี่ยเถอะ โอ้ ไป จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามครับ ไปตามกันครับ อืมอืมอืมอยู่ครับผม <laughs> โอ้ใส่ปลาครับ <laughs> นาเติ้ลโดนแล้วครับน่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ นาเติ้ลโดนแล้วครับนาเติ้ลโดนแล้ว ตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับผม เล็กไปครับ มาครับทีนี้เปลี่ยนแบตแล้วครับกดถ่ายแล้วจะกัดไหม นี่ครับอยู่ครับอยู่ครับตัวนี้อยู่ครับเอ้ยอยู่ครับ โอ้ยขุดเก่งเหลือเกินครับ ตัวนี้เดียว นี่ มาอีกหนึ่งครับผม <laughs> จริงๆครับผมกินเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ <laughs> ปัจจัย ปัจจัยไปได้ครับผม <laughs> เหยื่อกูเหยื่อนิดเดียวครับ ตัวนี้ก็ปล่อยเลยนะครับ นี่ครับ จุดสุดท้ายครับก่อนกลับตีกระสูบข้างทางครับวันนี้ ไม่มีที่ไหนแล้วครับ
บนทางดีกว่าเลย
ตี <laughs> กระสูบบนทางครับทางพัง ข้างๆนี่เป็นถนนใหญ่ครับ ไปตามกันครับจุดสุดท้าย อืมอืม อืม เพื่อมีห้ามันต้นโอ้โหขึ้นแลนวะ ต้นนะต้นดูแล้วครับ เอ้ย หืม <laughs> ง่าย ได้ครับได้ ได้อู้ยคือเขาเกี่ยมครับเกี่ยววะ
ตึงเกียบตึงเหงื่อ
สปูน สองจุดห้ากรัมลงมือกันนะ สีน้ำเงินเลย ของเราเป็นสีทองไงเนาะ อาจจะรอดหรือเปล่าครับวันนี้ ตีสปูนมันนี่เปลี่ยนซ้ายเลยไป ตีเกียวเรียบร้อยแล้ว นี่โอ้โห เปลี่ยนเป็นสปูนรู้เรื่องครับผม <laughs> อ๋อโอ้โอ้โอ้ ตัวนิดเดียวครับแต่วิ่งสวนน้ำ อ๋อ โอ้ตัวสำคัญเลยนะตัวนี้ก็ความเต้นเมื่อกี้นี่นี่ดิ ปล่อยชุบ จมแล้วก็เหยื่อ <laughs> นอนเฝ้าเหยื่อเลยครับโอ้ตาย โอ้ตัวปลาครับผม เต็มปากอัญญา ได้เวลากลับแล้วครับผม หิวข้าวแล้วครับ นี่นะครับตกปลากระสูบข้างทางครับวันนี้ มากับนัตเติ้ลแล้วก็น้องนัตเติ้ลครับน้องชาย
น้องชายฝาแฝด
น้องชายฝาแฝดครับเลขสิบเอ็ดเลย นี่ครับสกอร์ เหมือนมาเช็คใหม่ครับเล็กๆปล่อยหมด ไอ้พวกนี้ปลาเฉลยครับเลยไม่ได้ปล่อย <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ